สวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวบนครับพี่น้องคลิปนี้มาอัปเดตสถานการณ์ของรถที่บ่าวบนขับอยู่ครับคือเจ้า336หรือพี่ยักษ์ <coughs> พี่ยักษ์ใหญ่ในทีมงานครับ หลังจากอาการน้ำมันเครื่องพุ่งอย่างที่ทุกคนได้ติดตามอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับ ก็ ผ่านเวลาไปได้จอด รอสร้างมั่งรออะไรนะครับเป็นเวลาถึงน่าจะอาทิตย์กว่าๆแล้ว มาอัปเดตครับตอนนี้สร้างเอา ก้นแท่งมาใส่ให้แล้วครับหลังจากคนถอดไป เนื่องจากฝักบัวมีปัญหานะครับ ก็เลยได้ก้นแท่งใหม่มั้งนี่น่าจะเป็นก้นแท่งเครื่อง ไอ้เครื่องที่ว่า336นะครับคันที่ว่าบ่าวบนเคยทำคลิปว่ามัน นอกจากน้ำนะครับนั่นแหละ เป็นก้นแท้งใหม่ๆนะครับ เครื่อง336เป็นเครื่องตัวใหม่นะเนี่ยก้นแท่งอันใหม่ๆเลยครับ เอามาใส่เพราะว่ามันใส่เครื่องขนาดเดียวกันเนาะ ก้นแท่งน่าจะใส่กันได้ครับนี่ ไม่เอี่ยมเลย ใส่แล้วครับผมปั๊มก็ใส่แล้วแต่ ยังเหลือ ไฟครับบ่มีไฟสตาร์ทหนึ่งว่า แบตเบิร์ดจอดหลายมือครับพี่น้องเพิ่นถอดแบตไปครับ สร้างเพิ่นถอดแบตไปชาร์จ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสามเพิ่นถอดแบตไปชาร์จกันเลย ต้องรอแบตเตอรี่ก่อน รอแบตเตอรี่ก่อนพี่น้อง336ของบ่าวบนใกล้แล้วครับ อีก2 มื้อ บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นน่าจะเป็นมื้ออื่นครับ ก็จะได้แบตใหม่เอาแบตลูกเก่าแล้วไปชาร์จ เอาไปชาร์จนะครับไปชาร์จไฟแล้วก็ นำมาใส่ก็บ่รู้ว่าจะ อาการหายหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันยังสตาร์ทบ่ติดนะครับ ผู้ใดติดตามอาการอยู่แล้วเดี๋ยวสร้างเพิ่นมาจะ สอบถามอาการครับว่าเพิ่นซ่อมจุดใดแก้จุดใดให้พี่น้องได้ฟังนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมือใดมือหนึ่ง เพื่อนๆ FC บ่าวบนได้ครับ336แล้วมีอาการแบบที่บ่าวบนว่าเนาะคือ ครับอยู่มีน้ำมันพุ่งออก <coughs> น้ำมันพุ่งออกก้นปั๊มน้ำมันเครื่องเนาะ เมื่อถอดแล้วไปเช็คไปเปลี่ยนประเก็นแล้วก็ ยังบ่หายครับพี่น้องก็เลย นำมาใส่ แต่บ่หายอาการก็ยังบ่ อาการน้ำมันเครื่องหายนะแต่สตาร์ทบ่ติดครับขอโทษที่บ่าวบนเว้าคือกัก ที่แล้วที่นี่สตาร์ทเครื่องบ่ได้เพิ่นสร้างเพิ่นว่ามัน เกี่ยวกับระบบน้ำมันเครื่องที่ดูดขึ้นไปนะครับฝักบัวก็เลยไปถอดก้นแท่งเบิ่งพบอาการว่า มีเหล็กตัวหนึ่งอยู่ใน ตัวปั๊มดูดข้างล่าง แตกครับ หูน็อตยึดแตกก็เลยถอดไป บ่รู้ว่าเปลี่ยนอะไหล่หรือว่าเข้าโรงกลึง เดี๋ยวมื้ออื่นสอบถามให้ครับ มา อีก 2 มื้อได้ทำงานครับ บ่เกินมื้ออื่นพี่น้อง แต่ว่า 2 มื้อก็บ่แม่น มื้ออื่นนั่นละ น่าจะเป็นมื้ออื่นครับ กับตัว 336 ได้ขยับแล้วครับ แต่บ่มีหยังดอกพี่น้อง งานขุด งานหินเบิดแล้ว คงจะขยับออกจากพื้นที่ให้เขาทำงานแค่นั้นละ ฝากพี่น้องติดตามคลิปบ่าวอุบลในเด้อครับ หากเกิดว่าบ่าวอุบลได้ขับรถ ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เดี๋ยวถ่ายเทคนิคการทำงานแต่ละอย่างมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอุบลเป็นกำลังใจให้ได้เด้อครับ ขอบคุณครับ